งานนี้มีลุ้นหรือเปล่า มุกดานรินทร์รักเข้มหัสวีร์ ดูคอนเสิร์ตด้วยกัน ล่าสุดหนุ่มเข้มหัสวีร์ได้เปิดเผยเซตภาพใหม่ ขณะไปงานคอนเสิร์ตของบรูโน่มาที่จัดขึ้นที่ราชมังคลา ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามีแฟนคลับไปเป็นจำนวนมาก ซึ่งอีกหนึ่งแฟนคลับก็คือหนุ่มเข้มหัสวีร์ก็ไม่พลาดที่จะมาดูในครั้งนี้ แถมยังถ่ายให้เห็นบรรยากาศต่างๆ และคลิปวิดีโอซึ่งอยู่ใกล้แบบสุดๆให้กับแฟนคลับที่ไม่ได้ไปดู ถึงกับอิจฉาตาร้อนหนุ่มเข้มหัสวีร์พอๆกันเลยค่ะ ซึ่งหนุ่มเข้มเองก็ได้ใส่เสื้อของทางบรูโน่มาในการมาดูคอนเสิร์ตในครั้งนี้ โดยหนุ่มเข้มได้ระบุแคปชั่นประกอบเซตภาพนี้ว่าบรูโน่มาซึ่งแน่นอนว่าทางฝั่งของสาวมุกดานรินทร์รักก็ได้โพสต์โมเมนต์มากมายในการมาดูในครั้งนี้ทำเอาแฟนคลับก็อยากรู้เหมือนกันว่าสาวมุกดาไปที่ไหนมาหรือไปกับใคร ตอนนี้ก็น่าจะกระจ่างแล้ว ไปเจอกับหนุ่มเข้มไหมไม่รู้ แต่ไปกับแก๊งเพื่อนนางเอกอย่างสาวมิ้นท์ชลิดาและสาวมากกี้ราศีนั่นเอง โดยสาวมุกดาเองได้ระบุแคปชั่นประกอบเซตภาพนี้ว่า Talking to the moon มูนกันทั่วประเทศแล้วค่ะ น่ารักซะจริงๆ แค่เห็นหนุ่มเข้มหัสวีร์และสาวมุกดานรินทร์รักเช็คอินที่เดียวกัน และดูขนาดความห่างของกล้องก็ทำเอาคิดฟินและคิดเองไปเลย ว่าคู่นี้ไปด้วยกันแน่นอน ยังไงยังไงก็ต้องเจอกันค่ะ น่าจะได้สแนปภาพมาให้เห็นบ้างนะคะ สาวมุกดาขา ขอขอบคุณ มุกดานรินทร์รักและเข้มหัสวีร์ สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า